สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด
เปิดธุรกิจเคน ฮุงสามีพลอย ชิดจันทร์ แจกโบนัสคนละล้าน สร้างกระแสฮือฮาในโลกโซเชียลมาตลอดหลายเดือนสำหรับความร่ำรวยของดาราสาวพลอย ชิดจันทร์กับสามีชาวฮ่องกงเคน ฮุงกับคลิปแจกโบนัสพนักงานหลักล้านบาทโดยสาวพลอยพร้อมลูกๆได้นั่งนับเงินสดกันอยู่และสามีชาวฮ่องกงเคน ฮุงก็ได้เข้ามาถ่ายวิดีโอพูดคุยกันถึงที่มาที่ไปที่เป็นเหตุให้แม่ลูกนั่งนับเงินในวันนี้ซึ่งเหตุผลก็ทำเอาเซอร์ไพรส์กันสุดๆเพราะทั้งคู่จะนำเงินดังกล่าวไปเป็นโบนัสก้อนโตให้กับพนักงานรุ่นแรกที่ต่อสู้ด้วยกันมาครบสิบปีตามสัญญาที่เคยพูดไว้ซึ่งโบนัสที่สาวพลอยและสามีได้แจกไปทั้งหมดในสิ้นปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมารวมแล้วมูลค่ากว่า สาม ล้านบาทเลยทีเดียวโดยแบ่งเป็นเงินสดให้พนักงานจำนวน หนึ่ง ล้านบาท หนึ่ง คนจำนวน ห้าแสน บาทอีก สอง คนและให้เป็นรถยนต์ป้ายแดงคนละคันอีก สอง คนสำหรับครอบครัวพลอย ชิดจันทร์และสามีเคน ฮุงนั้นทำธุรกิจส่งออกลำไยอบแห้งไปยังประเทศจีนภายใต้บริษัทไทยทนอินเตอร์เนชั่นแนลเทรดจำกัดซึ่งสาวพลอยดำรงตำแหน่งกรรมการผู้จัดการปัจจุบันไม่ได้ส่งออกเฉพาะลำไยอบแห้งเพราะมีการขยายธุรกิจไปจับตลาดผลไม้สดอย่างลำไยมังคุดและทุเรียนรวมถึงขยายโรงงานผลิตจากเดิมที่จังหวัดลำพูนแหล่งปลูกลำไยของเมืองไทยท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก ท็อปนิวส์รูม ดอท อินโฟ
ขอบคุณครับ